เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวเรียกลุงมากิน
นี่น่าทานไหมคะ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดรวมมิตรค่ะ มีเห็ดดำ เห็ดปวกฝรั่ง แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน โอ้ เห็ดผึ้งขาลายดอกหนึ่งด้วยค่ะ เฮ็ดให้ลุงกินจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีอบซี่โครงหมูเด้อจ้า อันนี้ซื้อสำเร็จมาแล้วเด้อจ้า เขาจะปรุงรสอีหยังเรียบร้อยมาแล้วจ้าพี่น้อง ลุงเราไปสวีเดนเราก็เลยซื้อมาจ้า ป้ายาก็เลยอบ นี่มาลองเบิ่งลุงจะกินบ่ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดเด้อจ้า ลุ้นจ้า ลุ้นลุ้น
เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวเรียกลุงมากิน
พี่น้อง แอบถ่ายลุงจ้า ว่าเราสิกินบ่ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดเด้อ มาเบิ่งจ้า เดี๋ยวไปเอิ้นเอาเราก่อน กับข้าวเสร็จแล้วคุณพ่อ มา มา มากิน ป้ายาวาจั่งซี้จ้า ลาวว่า โอ้ กะย้อนได้กิน หอมหอม ลาวว่า
ต้มยำ
Tom yum òg?
ใส่ซุป
บอกว่าต้มยำใส่เห็ดเด้อ เบิ่งป้ายาแอบเบิ่งลาว ลาวสิกินบ่ เบิ่งจ้า หนึ่ง สอง สาม โอ้ย กินอยู่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งตาป้ายาเบิ่ง เฒ่า เจ้ากินบ่เห็ดนั่น ป้ายาถามจ้า ลาวว่า กิน แซ่บบ่ ป้ายาถาม ลาวก็ว่าแซ่บจ้า แซ่บ แซ่บ ลาวว่า กินจ้าลุง กินเด้อจ้า กินทั้งสามเห็ดนั่นแหละจ้า เบิ่งว่าสิกินเบิดบ่ มาเฉลยลุงแล้วว่าฉันตั้งกล้องไว้ ว่าซั่นจ้า ลุงลาวเปิดเพลงจ้า ขอปิดเสียงเนาะนี่ ถ้วยลาวกินเหลือแค่นี้พี่น้อง เต็มถ้วยเมื่อกี้อุปุนะ เออ ลุงกินอยู่จ้า ลาวก็สิเห็นแหละว่าเมียลาวกินบ่ตาย ลาวเลยกินนำจ้า ผ่านไปสองเมนูแล้วนะจ๊ะ
เมนูที่สอง ผักรวม เห็ดรวม ต้มยำเห็ดรวมนะจ๊ะ นี่ ก็เครื่องต้มยำธรรมดา สำหรับ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ไม่ทำเผ็ดนะคะ มีเห็ดอะไรบ้าง มีเห็ดดำนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็เห็ดปวกฝรั่ง เนี่ย ทำให้คุณลุงค่ะ